คนไทยคิดเห็นยังไง สหพันธ์กีฬาเขมรหลอน ทยอยถอนตัวร่วมซีเกมที่ไทย อ้างกังวลความปลอดภัย รักษาศักดิ์ศรี ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สหพันธ์กีฬาบิลเลียดเขมร แถลงการประกาศถอนตัว ไม่ส่งนักกีฬาทีมชาติเข้าแข่งขัน ซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยให้เหตุผลดังนี้ สถานการณ์ปัจจุบันระหว่างเขมร ไทยไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของนักกีฬาได้อย่างเพียงพอ จากความขัดแย้งชายแดนที่กำลังดำเนินอยู่ การปิดจุดผ่านแดนอย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ความรุนแรงข้ามพรมแดน ข้อกังวลเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดความกลัวด้านความปลอดภัยอย่างร้ายแรงสำหรับคณะผู้แทน ประการที่สองคือประเด็นเกี่ยวกับศักดิ์ศรีและศีลธรรมของชาติ โกสารยังเน้นย้ำว่า ในฐานะตัวแทนของชาติและประชาชน สหพันธ์ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาได้ ในขณะที่ประชาชนกำลังทุกข์ทรมาน และสูญเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ตามแนวชายแดน เขาอธิบายว่าการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ทางศีลธรรม และจะเป็นการเพิกเฉยต่อความทุกข์ทรมานของประชาชน กิจกรรมกีฬาใด ๆ ที่จัดขึ้นในประเทศไทย ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันนี้ จะถือว่าเป็นการไม่เข้าร่วมสำหรับสหพันธ์ จะไม่มีนักกีฬา เจ้าหน้าที่ หรือตัวแทนอื่น ๆ เดินทางไปยังประเทศไทย สหพันธ์จะไม่รับผิดชอบต่อบุคคลใด รวมทั้งนักกีฬา หรือผู้ที่มีความรู้ด้านบิลเลียด ที่เลือกเข้าร่วมกิจกรรมใด ๆ ในประเทศไทยด้วยตนเอง บุคคลเหล่านี้จะไม่เป็นตัวแทนของกัมพูชา หรือสหพันธ์ในฐานะเป็นทางการ ขณะที่สหพันธ์กีฬาอื่น ๆ ยังคงฝึกซ้อม และรอการตัดสินใจสุดท้าย เกี่ยวกับการเข้าร่วมการแข่งขันซีเกม เรามาฟังคอมเมนต์ชาวไทย คอมเมนต์แรกบอกว่า กลัวแพ้มากกว่า คอมเมนต์ต่อมา ดีแล้วอย่ามาเลย เดี๋ยวจะโดนขี้ปาหัว คอมเมนต์ต่อมา มาก็แพ้ มาแล้วทำตัวเรื่องมาก กวนตีน ไม่ต้องมาดีแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ต้อนรับทุกประเทศครับ ยกเว้นไอ้พวกเขมร คอมเมนต์ต่อมา พวกมันขี้ขลาด ชอบลอบกัด เลยกลัวระแวง คอมเมนต์ต่อมา มีแต่กูนี่แหละ จะไม่ปลอดภัยเพราะพวกมึง คอมเมนต์ต่อมา ถอนไปเลยดีแล้ว อย่ามาเหยียบแผ่นดินไทยเลย แผ่นดินจะเป็นเสนียด คอมเมนต์ต่อมา พวกมันสำคัญตนเองมากไป มันคิดว่าเราสันดานแบบเดียวกับมัน นึกว่าเราให้ค่ากับพวกมันมากมั้ง คอมเมนต์ต่อมา แพ้ภัยตนเองละมากกว่า อีกอย่างจะเอาอะไรไปสู้ชาติอื่นๆเขา ด้อยกว่าทุกทาง คอมเมนต์ต่อมา ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย ไม่มีผลจะแข่งหรือไม่แข่งก็มีค่าเท่ากัน คอมเมนต์ต่อมา มึงไม่ต้องมา ไม่มีพวกมึง กีฬาเขาคงสนุกมาก คอมเมนต์ต่อมา กลัวก็ไม่ต้องมา เป็นภาระไทยอีก คอมเมนต์ต่อมา ออกจากกลุ่มอาเซียนกะแห่งดีท่านเอ่ย คอมเมนต์ต่อมา ไทยต้องชิงแบนมันก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะถอนตัวรายวันด้วยเหตุผลที่ทำให้ไทยเสียหาย มันจะถอนตัวทุกชนิดกีฬาแน่ แต่จะไม่ถอนทีเดียวพร้อมกัน มันจะทยอยถอนไปเรื่อยๆ วันละชนิดกีฬาเพื่อที่จะได้ประจานไปทุกวัน คอมเมนต์ต่อมา พวกมึงไม่ต้องมาเหยียบบนแผ่นดินไทยให้เป็นเสนียดหรอก คอมเมนต์ต่อมา เขมรมันหลอน แต่สื่อก็ออกข่าวว่าไทยเครียด ถ้าเขมรไม่มาแข่ง แต่คนเขมรคิดว่าถ้าส่งนักกีฬามา จะโดนไทยโกงสารพัด ถึงขั้นจะจับนักกีฬาเป็นเชลยสงครามด้วย ดูที่ไอ้เขมรมันคิดไปได้ คอมเมนต์ต่อมา ดีแล้วที่พวกมันถอนตัว คนไทยไม่ต้องการต้อนรับเขมรโว้ย คอมเมนต์ต่อมา ไม่ต้องมาเลยนะ เชิญหันหลังกลับไปเลย คนไทยไม่ต้อนรับ คอมเมนต์ต่อมา ทำทรงแหลกถอนตัว นั่งเครื่องบินมานะ กลัวอะไร มาถูกกฎหมาย ที่แอบเข้าเส้นทางธรรมชาติไม่เห็นกลัวตายกัน กระแดะ คอมเมนต์ต่อมา พวกมึงไม่ต้องมาเหยียบบนแผ่นดินไทยให้เป็นเสนียดประเทศกู ประเทศกูไม่เอาพวกเขมรเนรคุณ ฟังแล้วชอบใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ